สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน พุธที่ 7 กุมภาพันธ์ 2024 วันนี้Fear and Greed Index 62 จากวันที่ 64 นะครับ เรื่องแรกแน่นอนต้องคุยเรื่องคุณป้าเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีคลังสหรัฐอเมริกาที่เมื่อวานเราพูดไปนะครับ คุณป้าต้องไปประชุม hearing กับ House Financial Service Committee ในเรื่องของหลายประเด็นนะ แต่ประเด็นที่เราจับตาคือ stablecoin เรื่องที่คุณป้าตอนนี้เป็นห่วง crypto project จะ rug pull นักลงทุนในสหรัฐอเมริกาหรือเปล่า stablecoin ที่หนุนด้วย US ดอลลาร์จะทำให้เกิด financial problem หรือเปล่านะครับ หลายอย่างที่ชุมชน Crypto สงสัยและแบ่งเป็นสองฝั่งนะมีฝั่งที่มองว่า เออ คุณป้าแกมาดีนะ แกต้องการทำให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง กับอีกฝั่งที่มองว่า มันน่าจะมี agenda อะไรแอบแฝง คุณป้ามาเล่นการเมืองหรือเปล่า พยายามมาหาเสียงให้ใครหรือเปล่านะครับ คุณเจเน็ต Yellen เป็นรัฐมนตรีคลังสหรัฐอเมริกา หน้าที่ของเธอเราทราบดีนะ เธอต้องดูแลนโยบายการเงิน นโยบายเศรษฐกิจ ดูแลในเรื่องของหนี้สาธารณะ ในเรื่องของภาษีทั้งในประเทศและนอกประเทศอะไรต่อมีอะไรเนี่ย เราพอเข้าใจดีว่าเธอน่าจะเป็นห่วงในเรื่องของ Cryptocurrency โดยเฉพาะในเรื่องของ stablecoin นะ เพราะ currency crypto ก็คือ currency นะครับ แต่หลายคำถามที่เมื่อคืนแกถูกถามบทสนทนาระหว่าง สมาชิกสภาคองเกรสกับคุณป้าเนี่ย ดูแล้วมันเหมือนกับคุณป้าไม่ได้ทำการบ้านมา หรือคุณป้าไม่ค่อยสนใจอะไรเท่าไหร่ ดูน้ำๆนะครับ วุฒิสมาชิกวอร์เรนเดวิสันถามคุณป้าเจเน็ต Yellen หรือคุยเรื่อง stablecoin นะเขาบอกว่า stablecoin ในสหรัฐอเมริกาเนี่ย ตอนนี้มันมีอยู่ 3-4 ตัวที่จดทะเบียนกับรัฐนิวยอร์กแล้วนะ ตอนนี้ stablecoin ก่อนที่จะมิ้นเนี่ยมันต้องได้รับการ certify ก่อนที่มันจะถูกปล่อยตัวออกไปนะ แล้วมันจะต้อง 1 ต่อ 1 หนุนกับ security หนุนกับ US ดอลลาร์นะครับ คุณป้าแกก็เถียงอะไรก็บอกไม่ใช่นะ ไม่ใช่ทุก stable coin มันถูก certify นะ คุณวอร์เรนเดวิสันก็บอก ทุกตัวครับนะทุกตัวตอนนี้ไอตัวที่มันไม่ได้ certify มันคือตัวที่อยู่นอกประเทศอย่าง USDT และก็หลายโทเค็นที่ตอนนี้มันน่ากลัว หลายโทเค็นที่เขาไม่เข้ามาสหรัฐอเมริกา เพราะประเทศเราเนี่ยนโยบายเรื่องของ Crypto มันไม่ชัดเจนนะคุณป้าก็แบบทำหน้าแบบเออเออแบบอีฉันไม่รู้ตรงนี้นะครับ พอเสร็จปุ๊บวุฒิสมาชิกคุณเฟรนช์ฮิล แกก็ถามคุณเจเน็ต Yellen แกบอกว่าคุณเจเน็ต Yellen คุณได้ไปคุยกับหน่วยงาน SEC หรือหน่วยงาน CFTC บ้างหรือเปล่า คุยกันเรื่องที่จะร่างกฎหมายเพื่อความชัดเจนเนี่ย คุณได้ไปปรึกษาหารือกับเขาหรือเปล่า ผมในฐานะของ สมาชิกสภาคองเกรสเนี่ย ผมจะได้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ คุณป้าแกก็บอกว่า อีฉันเนี่ยทำงานอยู่ภายใต้ พณท่านโจไบเดนนะเรื่องของระบบการเงินเนี่ยอีฉันมีการส่ง report ไปแล้วว่ามันมีความคืบหน้าอะไรรวมถึงในเรื่องของ stable coin นะครับ แกก็บอกว่าคุณเฟรนชิลแกบอกว่า ไอ้นั่นผมอ่านไปแล้วไอ้ report ที่ป้าส่งเนี่ยผมอ่านไปแล้วนะผมหมายถึงตั้งแต่ปีที่แล้วอย่างสิงหามาเนี่ยคุณได้คุยกับประธานแกรี่เกนสเลอร์บ้างหรือเปล่านะครับคุณป้าแกบอกว่าอีฉันคุยกับแกรี่เกนสเลอร์มาเรื่อง stablecoin เนี่ยคุยมาปี 2 ปีแล้วแต่เดือน 2 เดือนที่ผ่านมาหลังๆเนี่ยอีฉันจำไม่ได้ว่าคุยหรือเปล่านะครับซึ่งมันไม่ make sense นะคุณป้าเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นห่วงเศรษฐกิจเป็นห่วงในเรื่องของ stablecoin ว่าจะมีผลกระทบกับเศรษฐกิจหรือเปล่าแต่เนี่ยแกจำไม่ได้ว่าคุยกับแกรี่เกนสเลอร์เมื่อไหร่นะครับและแกรี่เกนสเลอร์เราทราบดีเป็นคนที่ คือแก ไม่ค่อยเต็มอะนะตอนอยู่มหาลัย MIT แกพูดอย่างพอมานั่งเป็นประธาน SEC แกปฏิบัติอีกอย่างนะครับและการที่คุยกับคุณป้าเจเน็ต Yellen เนี่ยคุณป้าตามแกไม่ทันแน่นอนอาจจะคุยแบบเจอกันที่ Capitol Hill แล้วแบบ จับมือกันขึ้นบันไดคุณป้าจะถามเป็นไง stablecoin ทุกอย่างโอเคไหม Gary Gensler บอกทุกอย่างโอเคโอเคแยกย้ายจบแค่นั้นก็ได้นะครับ หลายอย่างเนี่ยคนตั้งข้อสงสัยว่าคุณเจเน็ต Yellen เนี่ย ตอนนี้กำลังมาหาฐานเสียงจากชุมชน Crypto หรือเปล่าพยายามทำให้ทุกอย่างดูเรียบร้อยพยายามมองว่าเป็นห่วง เพราะอะไรเพราะเจเน็ต Yellen มาจากการแต่งตั้งของ ลุงโจไบเดนนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ท่านพูดแล้วท่านบอกว่าอะไรถ้าผมได้เป็นประธานาธิบดีผมเขี่ยคนแรกเลยหรือผมเขี่ยเจอโรมเลยนะครับประธานธนาคารกลาง และเนี่ย คุณเจเน็ต Yellen ก็มาจากการแต่งตั้งของประธานาธิบดีโจ และถามว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะเอาไว้ไหมก็คงไม่เอาไว้ก็คงจะยกทั้งแผงนะคุณป้าแกเลยมาเหมือนกับเปลี่ยนน้ำเสียงนะใครที่ตามข่าวรัฐมนตรีคลังสหรัฐอเมริกาตั้งแต่แกรับตำแหน่งในปี 2021 เนี่ย สังเกตได้ชัดแกไม่เคยชอบ Crypto แกไม่เคยอยากจะมา regulate อะไรแกต้องการที่จะขจัดอย่างเดียวนะครับ นอกจากหาเสียงเนี่ยบางคนก็มองว่านี่ไงแกมาพยายามเหมือนกับ regulate stablecoin เพื่อที่จะเปิดทางให้ CBDC หรือเปล่านะครับคือ agenda เนี่ยมันไม่ขาวและดำมันไม่ใช่ว่าคุณป้าอยู่ดีแกกลายเป็น องคุลิมานเราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุดนะแกไม่ใช่อย่างนั้นนะแก มี agenda บางอย่างที่ แอบแฝงไว้อยู่นะครับ ส่วนความคิดเห็นของชุมชนที่เข้าไปดู คุณป้าแถลงหรือไป hearing เนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับบางคนเขียนว่าผมงงไปหมดแล้วสรุปเธอเป็นห่วงประชาชนหรือนี่คือการเคลื่อนไหวทางการเมือง คนนี้บอกว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ยังทำงานอยู่ คนนี้บอกว่า คุณป้าจำชื่อ middle name จำชื่อกลางของตัวเองยังไม่ได้ทำไม มาพูดเรื่องนโยบายเนี่ยนะครับ อีกคนหนึ่งก็อย่างที่ผมเรียนนะฮะมองว่าหรือนี่จะเป็นการเตรียม CBDC stablecoin นะขจัด stablecoin และใช้ CBDC แทนเพื่อที่จะ control ทุกอย่างก็เป็นได้นะครับ เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา ผมเข้าไปดูแล้วทุกอย่างน้ำแบบเสียเวลามากนะครับ ต้องขออภัยว่า ข่าวนี้มันไม่ค่อยมี action เท่าไหร่นะฮะ อีกเรื่องที่มีคนพูดถึงเยอะก็จะเป็นเรื่องของ MicroStrategy ซื้อ Bitcoin เพิ่มอีก 850 BTC มูลค่าประมาณ 37 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำให้ตอนนี้ MicroStrategy ถือ Bitcoin อยู่ 190,000 BTC ตรงนี้หมายความว่าอะไร หมายความว่าอีก 20,000 BTC MicroStrategy จะมี Bitcoin 1% ของปริมาณ Bitcoin ทั้งหมด รวมถึงปริมาณ Bitcoin ที่ยังขุดไม่หมดนะครับ 21 ล้านหมดแล้วหมดเลยนะ เหลืออีก 20,000 ตอนนี้ เป็น 201,000 แล้วนะครับ หลายคนบนชุมชนก็มองว่าพ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์ อาจจะเป็นสุลต่านที่แท้จริงในอนาคตก็ได้ เป็นคนที่รวยที่สุดในโลกในอนาคต คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา อีกเรื่องที่ควรจะเป็นเรื่องไม่ดีแต่ปรากฏมันไม่ได้มีผลกระทบเท่าไหร่นะครับ เรื่องของ Solana Network ล่มไป 5 ชั่วโมงนะ ผมทำช่อง Crypto มาผมอ่านข่าว Solana Network ล่มเนี่ย มาน่าจะประมาณ 10 รอบนะครับ แต่รอบนี้เป็นรอบที่เงียบที่สุด ชุมชนเฉยๆ ราคาเหรียญโซก็ไม่ได้กระเตื้องอะไรเท่าไหร่นะครับ หลายคนมองว่า Solana เนี่ยได้ support จากชุมชนค่อนข้างดีสำหรับ Retail Investor นะ แต่ในอนาคตถ้ามันเกิดมีการทำ Ethereum Spot ETF หรือมีการพิจารณาทำ Solana Spot ETF Cardano Spot ETF เนี่ย สถาบันการเงินอาจจะเป็นห่วงตรงนี้หรือเปล่านะว่าอยู่ดีแอปพลิเคชันมันกำลังวิ่ง smooth มันมา outage มันมาไฟดับอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะส่งผลกระทบกับการขอ Spot ETF หรือเปล่านะครับ ก็เป็นคำถามที่ตอนนี้หลายคนกำลังตั้งคำถามอยู่นะครับ เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงกับเรื่องวันนี้ คอมเมนต์เข้ามา วันนี้ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม